สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางของแอดบิวเด้อค่ะ จากช่องสามสาวชาแนลค่ะ มื้อนี้เวลา 13:20 น. เด้อค่ะ วันพุธเด้อค่ะ วันพุธ 23 มีนาคม 65 เด้อค่ะ ค่ะ ผู้ใดสนใจยาเด้อค่ะ แคลแม็กหรือแคลเซียมค่ะ ก็ติดต่อมาได้เลยเด้อค่ะ คอมเมนต์ก็ได้เด้อค่ะ หรือว่าเดี๋ยวแอดสิถิ่มเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปเด้อค่ะ ค่ะ ยาแคลแม็กแคลเซียมนะคะ ก็เป็นยาเสริมสร้างกระดูก เสริมสร้างกระดูก กระดูกและฟันเด้อค่ะ แล้วก็ช่วยอาการ ลดอาการปวดเนื้อ ลดอาการปวด อิหยังเกาะ ปวดกระดูกกระเดี้ยวค่ะ ลดอาการปวดเนาะค่ะ แล้วก็ผู้ใดเด้อค่ะที่ว่าเป็นโรคเกาต์ค่ะ หรือว่ากระดูกทับเส้นประสาทก็ช่วยได้เด้อค่ะ ค่ะ ก็แนะนำว่ายาแคลแม็กหรือแคลเซียมเด้อค่ะ เป็นยาเสริมสร้างกระดูกและฟันค่ะ แล้วก็ยังช่วยลดอาการกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ โรคเกาต์เด้อค่ะ ช่วยได้ค่ะ ผู้ใดเป็นโรคเกาต์เด้อค่ะ ช่วยได้ค่ะ ยาตัวนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาเบิ่งแนวทางเด้อค่ะ ของแอดบิวเด้อค่ะ วันที่ 1 เมนา เอ้ย เมษายน 65 เด้อค่ะ ค่ะ นี่เด้อค่ะ สามตัวบนค่ะ เพิ่นก็ให้มาค่ะ 578 573 เด้อค่ะ แล้วก็ 973 ค่ะ แล้วก็ 570 เด้อค่ะ แล้วก็ 750 ค่ะ วิ่งบน 5 นะคะ วิ่งบน 5 เด้อค่ะ ค่ะ สองตัวบนค่ะ 78 73 70 75 58 ค่ะ ค่ะ สองตัวบนก็สิมี 78 73 70 75 58 สองตัวล่างเด้อค่ะ แอดเขียนผิดเด้อค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแอดแก้ให้เด้อค่ะ ค่ะ สองตัวล่างก็จะมี 08 18 28 วิ่งล่าง 8 เด้อค่ะ 10 ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ของแอดบิวเด้อค่ะ ไปกลับบนล่างเด้อค่ะ หรือว่าจะเล่นทั้งบนทั้งล่างก็ได้เด้อค่ะ ผู้ใดงบหลายค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากแนวทางของแอดบิวนำเด้อค่ะ งวดบางอย่างนี่เพิ่นก็เข้าอยู่เด้อค่ะ 03 ค่ะ 03 เพิ่นก็เข้าอยู่เด้อค่ะ ก็ตามต่องวดนี้เด้อค่ะ สามตัวบนก็จะมี 578 573 973 570 750 ค่ะ วิ่ง 5 วิ่งบน 5 เด้อค่ะ วิ่งบน 5 สองตัวบนก็จะมี 78 73 70 75 58 ค่ะ สองตัวล่าง 08 ค่ะ 18 28 ค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักไอ้ 08 หลายหลายเด้อค่ะ ของแอดบิวค่ะ ค่ะ ฝากติดตามไว้นำแหน่เด้อค่ะ แนวทางค่ะ ของแอดบิวค่ะ ค่ะ กะจั่งใดก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ